แนวได้
นี่ เบิ่งดู
เจ้าต้องบอกเลยบอกเลย บอกมาแก้ไขให้ข่อยด่วนเลยคันสั่นข่อยร้องเรียนเด้นี่
โอ
ข่อย้ร้องเรียนเด้
ย ร้องเรียนผู้ใดล่ะ
ห่วยผู้ใหญ่บ้านแล้ว
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านบ่มาดูแลเนาะ
ก็ดูแลมื้อวานก็สองมื้อก็มาซุมื้อก็เผลอคราวเดียวแหมเผลอก็เผลอตอนที่เขาปรับ
เออ อบตอบเต็ด
โอ
มีเงินซ่อมแซม้เป็ดเฮ็ดทางพอแอดแลนปะถอแต๊ดเมียเจ้าของ
บัดสิมาเฮ็ดมันเป็นคุ้มหน้าบ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านนี่บัดแฮ่งโตไกล
อันนี้ก็ อบตปะแต๊ดก็ต้องมาเบิ่งเด้ว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นดีบ่ดีหั้นนะ
รถแล่นมาก็สิบ่ฟงดงๆใส่หน้าบ้านเจ้าเบิดบ่นี่
ว้ายมันก็มาใส่เต็มๆ
ไปล้างแว่นพอดีพ่อ
แล้วเหียนค่อยนะ
คำละ
ฮะ
เออ
เพราะว่าไปซื้อปลามาปล่อยคันเป็นแบบนี้
ยามรถยามรถแล่นมาเพิ่นก็สิฟงซักแซกมาใส่เหียนค่อย
นะพ่อ
ซื้อปลามาปล่อยเลยนี่
แล้ว
ซื้อป้าบ่
ปาดเอาย่างมาเบิ่งดู
พ่อให้ให้พ่อ มันเลิกเติบพ่อหนูลงแล้ว
ย่างมาเลิกเติบ ใส่เกือบสูงๆนั่นเอามาย่างมาเบิ่งดู
หนูลงแล้ว มันกระท่วมคือเก่าเขาสูงเติบมันก็เปียก
สิเปียก
มันสิบ่ได้เอายาสระผมกับสบู่ที่ใส่ลูกมาใส่
นากูหงให้ส่งกูเปียก
พ่อหนูบอกให้พ่อให้กูอยากกันเลยให้หนูว่ายน้ำจักอาทิตย์หนึ่งแล้วจัง
ฝนตกลงมาเทลงมาเทลงมา
โอ
ให้นา
อันนี้เลย
้
กูหงให้ส่งกูเปียก
สิเป็นนำไผล่ะบัดนี้
เอา
เป็นน้ำพ่อ
เอาก็เป็นน้ำสร้างเป็นน้ำพยาบาลแล้วมาดูแลลูกบ้านเนาะ
โอ
พ่อมาดูแล้
ยก็เผลอชั่วโมงเดียวนี่แหมตอนพานะคำหลาไปซื้อของแหม
โทษผู้ใหญ่บ้านแล้ว
นี่นะพ่อ
เอาไปมาก็สิสรุปแล้วก็เป็นนำข่อยคือเก่าติบัดนี้
ถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้เป็นน้ำหมู่สิบมันต้องเป็นหมู่สิบสี่หมู่สิบสี่ต้องมีอบตอบต
จั่งเป็นจั่งซี้บ่ โอ้ยเสียหายเลยบัดนี้
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เกิงต้องมาดูแล
ก็ดูแลอยู่ครับดูแลอยู่บ่แม่นว่าบ่ดูแลถนนก็ถนนใหม่แต่ว่า
จังสิได้ ลูกบ้านเดือดร้อนกับผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาเบิ่งมาแยงตัว
โอ้ย
ว่าจังไดสั
เฮ็ดได้ได้บัดนี้พ่อ
เจ้าสิทำช่วงเสยนะบ่ได้
เอาก็สิได้เอิ้นช่างตั่วแหล้วมาแก้ไขแหมสิว่าจั่งใดซั้น
นี่ยังกระสร้างกะก็อยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านนี่เขาเจ้าต้องดูแลลูกบ้านแล้วก็ต้องต้อง
ใช่ล่ะ ช่างพู้นแหล้วพู้นแหล้วเดี๋ยวนี้เขากำลังต่อไปทางพู้นอยู่พู้น
ต้องมาไปหามาเฮ็ดให้ให้เจ้าของบ้านเพราะว่าเจ้าของบ้านเดือดร้อนแล้วตอนนี้นะ
ก็มาเบิ่งซุมื้อ เราเผลอแป๊บเดียวตอนพาหนูไปซื้อของเห็นบ่
เฮ็ดได้ได้พ่อบัดนี้สิบ่ได้
เอาตอนที่เราอยู่อะเพิ่นยังเทอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะพ่อเฮ็ดได้พ่อ
เทเพิ่นแค่ว่าพ่อบอกให้ปรับบอกช่างแต่ว่าจักคนอยู่นี่แม่นบ่ล่ะก็เห็นนำกันอยู่แหมตอนที่เราไลฟ์สดหลังเราไลฟ์สดน่ะ
นี่แน่มันท่วมอยู่บัดนี้สิบ่ได้อมปูดออกปูดออกบ่
โอ้ย
นะพ่อ
<laughs> อมปูดออก
เอาก็มันท่วมบัดนี้หั้นนะมันก็ไปยากมายากที่มันวิดก็วิดบ่ได้
ฮะ
ภาษาภาษาลาวเลยว่าอิหยังก็อมพูดอมพูด
มันหลายเติบ มีแต่เอาปากและอมปูดออกปูดออก
โอ้ยเนาะ
โอ้ยจักแนว
ลูกสาวก็เลยเนาะ
ข่อยบ่อยากไปดอกพี่น้องข่อยซีเรียส
ชีวิต <laughs> อมปูดออกปูด
แพ้บัดนี้
คำๆกันเนาะโอ้ย
ข่อยซีเรียสหลายๆเรื่องเลยตื่นขึ้นมานี่ก็ปวดหัวเลย
เบิ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสภาพก่อนเดี๋ยวฟ้าวเด้อมันสิได้ปล่อยปลานี่สิใช้ประมาณจักถุงมันจั่งสิพอดีกับสระน้ำเบิ่งเบิ่งสภาพโอ้ยเบิ่งแหน่
เต็มเต็มเลยหน้าบ้านฉันเนี่ย
นั่น โอ้ก็
เต็มเต็มไปหมดเลย
เต็มๆเลยแล้วบ้านคุณแม่เห็นบ่
พ่ออมปูดออกพ่อ
โอ้ยอย่าว่าโถยนั่นพอดีถามช่างเลาพอดีเลาสิแก้ไขให้พอดีนี่ป้านี่มาหวัดดีครับหวัดดีครับ <laughs> สิใช้วิธีการจั่งใด นี่นี่นี่สร้างมาพอดีครับนี่ พอดีเมื่อวานนี้ ตอนอยู่เนาะตอนอยู่กำลังปรับกำลังเทอยู่นี่สร้างผู้ดูแลผู้จะเป็น ผู้ควบคุมผู้รับเหมา ก็เลย มาเบิ่งนี่ล่ะหม่องสาน้ำนี่ล่ะเฮาสิแก้ไขจั่งใดครับตอนนี้ วิธีการ
ผมมาเทผมมาเทใส่ให้ใหม่อยู่ครับ
โอ้สิเทให้ไหม
ครับผม
สิปรับให้ไหม
ครับผม
บ่ปรับบ่ได้เด้นี่คันบ่ปรับหน้าบ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านอย่างดี จมบักห้าปีก็บ่แล้ว นี่ เอาจังซั่นแก้ไขไหมเด้อ
ครับผม ครับผม
นี่ กำลังต่อเติมอยู่ทางนี้ครับนี่พอดี ผู้รับเหมาครับเอาโอเครับปากแล้ว เรารับปากแล้ว ปาดตัว
แล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ
สรุปแล้วเป็นน้ำเฮา
เป็นน้ำพ่อ
ฮะ
เป็นน้ำพ่อพ่อสิกินบ่
บ่
เอา
พ่อกินไม่เป็นหรอ
เป็นน้ำเฮาเผลอข้าวเดียวเป็นน้ำ จะสิเป็นน้ำตัวแล้วพาพ่อไป
พ่ออย่าว่าซั่น
คุยน้ำลุงตู่แล้วลุงตู่มามืออื่น
เออ โอ้
มานายก
นายก อดีตนายก
ว่างว่างลงแล้วเดี๋ยวนี้
เออเอา ปลอดภัยไร้สาร
ปรับไฟเลยสามมามา
โอ้ย
พอกินบ่น้ำหมักนาว
ฮึ
แซ่บเด้น้ำผึ้งมักนาว
มันสิแซ่บซ้ำมันได้ในน้ำมะนาว
แซ่บเอาบ่
คันแซ่บเขาก็ไปเฮ็ดข้าวเฮ็ดกินกับข้าวแล้วตัว
เอา นี่น่าก็กินน้ำหนูเด้
ฮึ
เอา
นี่ต้องมาวิเคราะห์นี่ต้องมา วิเคราะห์ให้คนยาก อันใดก่อน
อมอมพูดออก
โอ้ยเว้า
คันใส่ขู่อันอันสาดสาดออกมามันหลายพอ
มาเฮ็ดให้เบิ่งดู เฮ็ดวิธีใดคันอมปูดนี่
เอากับความผิดของพ่อเนาะ
มันบ่ได้ความผิดของพ่อมันความผิดของหนู
พ่อเป็นผู้ใหญ่นะ
หนูชวนพ่อไปซื้อกล่องคือกะลังนั่นน่ะ
มันโอ้ยพ่อพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
มาใส่สุดนั่นน่ะ
เอามาโหลดเอามาโหลด
บ่ได้เด้
ป่าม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 าใส่มาใส่สา
โอ้ยคันฮู้จั่งซี้พ่อใช้คนขับรถไปแทนก็แล้วแล้ว
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
กับผู้ใหญ่บ้านอยู่ตอนสั่งงานน่ะพ่อก็อยู่นำเพิ่นหนูก็อยู่แม่นบ่ล่ะตอนที่เขาเจ้าเทนั่นน่ะ
หนูบ่ฮู้เด้พ่อ
พอแต่เฮาไปเผลอบัดเดียวมันเลยเป็นจั่งซี้เห็นบ่นี่ เบิ่งสภาพมัน
หนูก็ฟังเสียงน้ำพ้นอยู่เมื่อคืนเนี่ยจับตื่นขึ้นมาแบบว่า อ้าวท่วมเลย
ฟังเสียงน้ำฝน
เอ้าก็ฝนตก
โอ้ยเนาะ
คิดว่าสิบ่โห
ขนาดตกส่ำนี้เด้ช่วยตกแรงก็สิบ่ โอ้ยสิบ่ได้เอายาสระผมกับสบู่มาพร้อมติ เบิ่งสภาพหน้าบ้านคุณแม่ ใช่ล่ะ คุณแม่ครับ
ไปหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วเดี๋ยวสั่ง กำลัง เว้ากันแล้วล่ะเราสิมาเทปรับให้อยู่
ฮะ
เราสิมาปรับพื้นให้อยู่
ว้ายก็มาเฮ็ดให้ข่อยตัวบ่เฮ็ดให้ข่อยก็บ่ยอมแล้ว
อืม ถ้าบ่เฮ็ดให้
เป็นไงเป็นกันแล้วเจ้า
แม่มห้าปีก็บ่เซาจม
ว้ายคันข่อยได้ศูนย์แล้วอันนี้บ่ทันศูนย์เด้นี่
<laughs> ขนาดบ่ทันได้ศูนย์นี่
เฮาบ่ทันได้ศูนย์เด้คันข่อยศูนย์น่ะศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงเด้
โอ้ แม่ม
ข่อยบ่อยากเว้าซื่อๆ
ขนาดเราอยู่นำเผลอคราวเดียวแหม
อืม
โอ้ย
อันนี้ว่า ธรรมดาสร้างมาเฮ็ดให้บ่เฮ็ดให้ฟรีเด้พี่น้องเงินก็สิเสีย
อืม
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันเสียพอบาทดอกแต่ว่าคันเฮ็ดบ่ดีก็ต้องมาแก้ไขให้
เอ้าก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติต้องเฮ็ด
เออ จังสิจังสิได้เงินข่อย
ครับ
ว่าแต่เฮ็ดให้ข่อยดีข่อยก็ให้คือเก่าเงินนั่นน่ะคันเฮ็ดให้ข่อยบ่ดีบาทหนึ่งข่อยก็บ่ให้นะจ๊ะ
หมื่น หมื่นกว่าบาทพู้นนี่ส่ำนี้
ว้ายเสียเป็นหมื่นหมื่นกว่าพุ่นแหมพี่น้องขาบ่ธรรมดาเด้
ขนาด จริงๆแล้วบ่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 จำเป็นก็บ่ต้องเสียเลย
เออ คันธรรมดานี่บ่ได้เสียเดะบ่ได้เสียเพราะว่าอบตเพิ่นมีงบมาอยู่แล้วเฮาบ่ได้เสีย
บ่อันนี้ก็หมายถึงว่าเราเสริมหน้าบ้านให้มันระดับ
อันนี้เป็นหน้าบ้านเฮาเฮาก็เลยคิดว่าเออเข้าใจอยู่หน้าบ้านเฮาก็เออคันว่าต้องการเฮาก็ให้เฮ็ดให้ดีให้แน่เฮาก็เสริมเติมแต่งให้เฮาก็ให้เป็นกำลังใจ
ตามข้อเสนอข้อตกลงแล้วเนาะ
เออให้เป็นกำลังใจ
อืม
แค่ว่าเออเฮ็ดให้มันดีแน่เฮ็ดให้แน่ให้มันดีก็บอกกันแค่นั้นบัดนี้บ่แต่มาเฮ็ดเทแล้วอันจังได๋จังน้ำหงเต็มอยู่
โอ้ โอ้ยเนาะ
ข่อยก็บ่เคยพ้อดอกจักแนวใด
คันรู้จั่งซี้ก็บ่ไปแล้วเราเนาะใครซะ
ค่ะพ่อ
รู้จั่งซี้เราไปมื้อนี้ก็แล้วไปซื้อของให้หนูอะ
เอ้า ก็ เราก็บ่รู้เดะพ่อ มันพลาดไปแล้วเฮ็ดได้ซั้นนะ
เอ้า
ก็มีแต่หาวิธีแก้
เอามาบัดนี้
พลาดไปแล้ว
มันก็
มาเด้
เกิดขึ้นแล้ว
แก้ได้อยู่เรื่องแก้แก้ได้อยู่แต่ว่าเรื่อง
มากินข้าวเด้บัดนี้มากินข้าวข่อยสิไลฟ์สดเด้บัด
เดี๋ยวเรื่องแก้แก้ได้อยู่หน้าบ้านแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องเลาสิบ่เซาจ่มนี่แหล้ว
ว้ายคันข่อยได้จมนี่หมดมื้อแล้วข่อยอีหลีแต่ว่าคันข่อยบ่จมข่อยก็อยู่ซื่อๆ
นี่แหละแต่ว่าก็เป็นตาจ่มอยู่เดะเนาะ
แต่ว่าคันว่าข่อยได้จม ว้าย
เออ
เทวดาองค์ใดล่ะจังสิบ่จมหั่น
อืม แม่นเดะล่ะเนาะ
ก็มาเบิ่งในเปียงหมู่เจ้าน่ะ
เบิ่งสภาพ <laughs> โอ้
หมู่เจ้ามาเบิ่งสภาพหน้าหน้าฮ้านหน้าอ้นหน้าบ้านข่อยดู
เบิ่งโอ
ผู้ใดจังสิมาอดจมได้
้ เบิ่งสภาพ
เฮ็ดบ่ดีให้ข่อยเนาะ
เออเอานั่น
สิจมแม่ข่อยก็ได้เนาะแม่ข่อย
เบิ่งดูนั่นผู้ซอยก็อยู่หั่นล่ะ พิจารณาเบิ่งดูจ่มบ่ทันได้เซาอยู่เออเจ้าเบิ่งดู
ว้ายบ่ว่าแต่จมแหละ
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดบ่ดีให้ข่อยเนาะ
เสียทั้งเงินเสียทั้ง
เสียเงินไปแล้วเฮ็ดดีก็ใครเสียเงินไปแล้วเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดบ่ผ่านนี่ไผสิมาจมอ่ะ
เออบ่คุ้มค่าติ
ห่วยเออจักสร้างแนวใดสร้างขี้กาก
เอ้าทางขี้กากเอ้าก็เว้าอยู่ว่าหั่นเขาสิมาแก้ไขให้อยู่คันแก้ไขบ่ได้ก็ก็สิคงสิว่าจั่งว่ากันอีกติ
ว้ายโอ้ย
<laughs> บ่ได้ดอกก็สิเฮ็ดให้มันดีพู้นล่ะ
เจ้าอย่าไปไสเด้เจ้าต้องมาเบิ่งนำเขาเด้
แหมผู้ใหญ่บ้านไปไสบ่ได้เด้บัด
เจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้เจ้าบ่ไปไสบ่ได้เจ้าต้องมาอยู่นี่ต้องมาเบิ่งนำเขาเลยว่าเวลาเขาสิมาเทเจ้าต้องมาจัดแจง
โอ้อุตส่าห์ว่าสิไปเบิ่งบอกทีมงานเขาเฮ็ดเวทีซั้นนี่
เจ้าก็ปลีกตัวไปก่อนก็ได้ปลีกตัวไปเวลาเขาสิมาเจ้าฟ้าวมาเลยไปคราวเดียวเจ้าก็ฟ้าวมา
ครับ
เจ้าต้องมาเฝ้าอยู่นี่เจ้าน้อยข่อยกินข้าวแล้วข่อยก็สิบ่อยู่ข่อย
เอามื้อวานคือเห็นอำนาจมาอยู่แม่นบ่
อำนาจมาเป็นหยังมามันก็บ่ได้
บ่ได้เบิ่งนำเขาบ่
เออมันก็เบิ่งมันก็สิเบิ่งนำเขาก็ซ้ำเบิ่งตัวอำนาจก็ได้
โอ้ ประเมินเอาซั้นโอ้ยจักสิว่าอัน
ก็สิสุดแท้แต่ผู้ใหญ่บ้านตัว
แม่ม
เออเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองก็เบิ่งเอาตัวแนวไหนก็ได้
โอ้ในนามลูกบ้านติ
เออใหญ่แม่ได้จมเด้
<laughs> บ่อันนี้เว้าในนามลูกบ้านติเออ
พ่อบ้านสะพานเมืองก็ต้องเบิ่งแหละอันใดถืออันใดผิดอันใด
โอ้
มาเสือๆบ่ได้
โอ้
บ่ได้
มีบ่เสยดอกครับ เดือดลูกบ้านเดือดร้อนแล้ว
ก็ว่าดีตัวเขายังสิเรียกมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ <laughs>
คันว่าดีว่าสิเรียกมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ ครับผม ครับ โอ้ ได้แก้ไข สรุปแล้วก็เป็นนำเฮาคือเก่า
เป็นนะพ่อ
เป็นนำหนูนั่นล่ะ
เอาพ่ออย่ามาโทษหนูหนูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดพ่อ
เอ้า โทษพ่อหยังมื้อวานพ่อก็ก็อยู่นี่อยู่แหม
พ่ออย่าว่าจั่งซั้น
อยากให้จ่มก็เลยสิ
หนู
ผ่านไปเบิดเด้บัดนี้
มันหลายหลายเรื่อง สุดท้ายพ่อก็ต้องเป็นคนรับ พ่อก็ต้องยอมรับ
เอาก็รับบ่ได้ว่าเดะล่ะพ่อก็รับก็พ่อ
มันหลายหลายเรื่องคุณย่าเลาก็โทร
พ่อก็บอกช่างแล้วคุยกับช่างแล้วแล้วช่างเขามาแก้ไข
แต่คุณย่าบ่มีหยังดอก พ่อก็รับไปผู้เดียวหั้นล่ะ หลายหลายเรื่อง
เอ้อก็สิปรับให้เลาปกติหน้าบ้านเลาเนาะเบิ่งนี่หม้องอื่นหม้องอื่นน้ำบ่หงเนาะหงหม้องเดียว
แม่น้อยอย่าคือทะเลเลยตอนนี้
เอ้อ โอ
แนมเบิ่งคือทะเลเลย
้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะโอ้ย
พ่อเฮ็ดสระว่ายน้ำได้บ่พ่อ อันอันน้อยๆนะพ่อ
หึ
สามคูณสามเมตรได้บ่
อันใดก่อ
สามคูณสามได้บ่
สามคูณสามหยัง
เฮ็ดสระว่ายน้ำ
ส่ำเราไปซื้อเต็นท์นั่นบ่สามคูณสามอะ
เลย ได้บ่
โอ้ยมัน
สำนักงานพ่อ
โอ้ย
เฮ็ดบ่อนลอยน้ำซะ
พี่เด้สระว่ายน้ำพ่อแฮ่งแปรพันไร่พู้นตั่วอยู่ข้างหน้าบ้าน
โอ้ยลงวัดเดียวจุ่มเลยบ่ได้ขึ้นมาซ้ำ
อืม
ถ้าลงนี่เรียบร้อยเลย
เลิกบักสิบห้าเมตรพู้นตั่ว
เซ็ตกองดองหนูบ่กล้าโดดหนูย้าน
โอ้ยน้อๆๆเอาสรุปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปคุยกับช่างก็สิให้เพิ่นมาปรับมาแก้ไขให้เลา
พ่อ ตื่นมื้อเช้ามาคุณย่าก็ดิ่งๆหาพ่อเลย
แล้วเลาโทรหาพ่อแต่เช้า
โอ้ยว่าให้พ่อเขามาเบิ่งให้พ่อเขามาเบิ่ง
อืม อืม
มาแล้วมาแล้ว
กำลังปรับอยู่
เดี๋ยวสิมาปรับไฟแล้วพ่อ
เอาติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ
พ่ออันนี้ตู้ไผพ่อตู้ไผตู้
ของเพิ่นเด้อของเพิ่นของลุงของลุง
น้องลุงลุงจ้ะ
แม่หยังเพิ่นก็ไว้แต่นอนเว้นเท่าละอืมบ่บ่บ่